สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งเขาอยากมาอยู่สวีเดนนี่แหละ เขาก็เลยถามว่า อยู่ทำงานอยู่สวีเดนได้เงินเดือนดีไหม ได้คือประเทศอื่นไหมอะไรเงี้ยนะ อย่างเขาก็สอบถามเพื่อนๆที่จะมาอยู่ต่างประเทศเหมือนกัน อย่างคนอยู่เยอรมันเขาก็บอกว่าได้เงินเดือน ประมาณเดือนละ 80,000 บาทไทยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่ประเทศเดนมาร์กก็ได้ ประมาณ 80,000 คือกัน เราก็เลย มาคำนวณ <laughs> มาคิดคำนวณแล้วว่าเฮ้ยได้เท่าไหร่เนาะทีนี้ มันก็อยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เงินของสวีเดนก็ค่อนข้างจะ อ่อนตัว เอาไปแลกได้น้อยๆ เมื่อ10กว่าปีที่แล้วนี่ เท่าที่เองจำได้เนาะ อันไป แลกเป็นเงินไทย1โครน1โครเนอร์ มันมีโครเนอร์นอร์เวย์ โครเนอร์สวีเดน โครเนอร์ เดนมาร์ก 3ประเทศนี้ อยู่ในสแกนดิเนเวีย แล้วเขาใช้เงินโครเนอร์เหมือนกันจ้ะ แต่ว่า เหมือนแต่ไม่เหมือน เรียกเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนค่าต่างกันจ้ะ อย่างโครเนอร์ของเดนมาร์กก็อุ้ยเอาไปแลกได้เยอะอยู่ เอาไปแลกได้เกือบ5บาทนู่นละมั้ง อันโครเนอร์ของสวีเดน เมื่อ10ปีที่แล้ว แลกได้ประมาณ4บาทจ้ะ โครนนึงน่ะ เรียกสั้นๆว่าโครนเด้อจ้ะ โครนนึงแลกได้ประมาณ4บาทเมื่อ10ปีที่แล้ว ตอนนี้เหลือ3บาทจ้ะ 3.1 <laughs> น้อยมาก มันก็เลยแปลออกมาเป็นเงินไทยแล้วมันก็น้อยอยู่จ้ะ ถ้าได้ 20,000 โครเนอร์ใช่ไหม คูณ3มันก็ได้แค่ 60,000 เองน่ะ ถ้าสมัยก่อนที่ว่าแลกได้4บาทมันก็ได้อยู่ มันก็นับได้อยู่ว่าได้เดือนละ 80,000 แต่ที่นี่อันค่าเงินมันไม่เท่ากันจ้ะ แต่ละประเทศอย่างประเทศอัน เยอรมันเขาใช้เงิน ยูโรเนาะ มันก็ยังค่ามันก็ยังดีอยู่นะจ๊ะ แต่ อุ้ยอ้อม พูดถึงเยอรมันเนาะ เมื่อตะกี้พูดถึงนอร์เวย์ใช่ไหมที่เขามีโครเนอร์ของนอร์เวย์ นอร์เวย์นั่นเขาก็ค่าเงินของเขาก็ดีอยู่จ้ะ ค่าเงินเขาแพงกว่าสวีเดนเยอะเลย กับเดนมาร์กก็แพงกว่าจ้ะ ตอนเราไปเที่ยวเดนมาร์กเราใช้เงินโครเนอร์ของสวีเดนไปใช้ที่นู่นยังต้องแบบว่าเพิ่มอ่ะ เพิ่มให้เขาอ่ะ <laughs> อย่างโครนหนึ่งของสวีเดนนี่ต้องเป็น 1.5 น่ะ ต้องเป็น1โครน50 เออเรอร์ของ เดนมาร์ก เราต้องจ่ายแพงกว่านะ มันก็เลยไปเปรียบเทียบกันได้ยากอยู่จ้ะ อย่างเองทำงาน อยู่นี่มา10 ปีแล้วเนาะ เวลาเขาถามเงินเดือนกันเขาจะนับตอนมันเป็น100%จ้ะ อย่างสมมุติทำงาน100%ไงมันจะตกอาทิตย์ละ40 ชั่วโมงอะไรของเขานี่แหละ แต่ว่าเองทำงานกะดึกจ้ะก็เลย ไม่ค่อยมันนับอย่างเขาไม่ได้นับอย่างคนกะกลางวันไม่ได้ อาทิตย์ละ40 ชั่วโมง มันก็เป็น4 อาทิตย์มันก็เป็น160 ชั่วโมงเนาะ160 ชั่วโมงนี่คือ100%แต่ว่าเองทำงานตอนนี้ทำงานอยู่82%จ้ะ ทำมา10กว่าปีแล้วแหละ12 ปีแล้ว เงินเดือนตอนนี้อัน100%อยู่ที่30,000จ้ะ30,000ถ้วนๆพอหัก อ้าวอันดับแรกก็ต้องเอามาหักออกให้เหลือ 82%ก่อนเนาะเหลือ 82%ก็เหลือ 20,000 กว่าๆไม่ได้คำนวณมาให้ฟังว่ามันเหลือเท่าไหร่ แล้วทีนี้ หลังจาก หักลงมาให้เหลือ 82%เท่าความจริงที่เราทำเสร็จแล้ว ยังต้องมาหักภาษีออกอีก 30%เดือนหนึ่งก็เหลือไม่เยอะดอกจ้ะ เหลืออยู่ 20,000 26,000ประมาณนี้แหละ เข้าไปดูมาเมื่อกี้จ้ะ ได้25,000ได้25,000ไม่ใช่26,000จากเงินเดือน100%คือ30,000พอ ลด มาเป็น 82%แล้วเหลือ25,000จ้ะ แล้วทีนี้ก็ได้ค่ากงค่ากะด้วย ถ้าทำงานกะดึกก็จะได้ กะดึกวันธรรมดาก็ชั่วโมงละ54 โครน กะดึกวัน ศุกร์วันเสาร์อะไรงี้ก็ได้ชั่วโมงละ63 โครนอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ ถ้าสมมติว่าได้ทำ OT ทำ OT คือนอกเหนือจากที่เรา อยู่ในตารางงานน่ะเนาะก็จะได้ชั่วโมงละ200จ้ะ อันนี้ยังไม่หักภาษีเด้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่ อย่างเดือนนี้ เองได้ ก่อนหักภาษีน่ะ34,000 34,000เกือบ500แหละ พอโดนหักภาษีไปแล้ว เหลือ24,000ก็100จ้ะ <laughs> หายไปเป็นหมื่นเลยไหม ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ สวัสดิการมันถึงดีไง เพราะ เขาหักภาษีไปเยอะ ถนนหนทางเขาก็ทำให้ดี แล้วก็พอแก่ไปเนี่ย ถึงเราจะไม่ได้ทำงานไม่ได้เสียภาษีไว้ เขาก็ช่วยคือเก่าอะจ้ะ เขาก็ไม่ปล่อยให้เราไปนอน อยู่ตรงเขาเรียกอะไร <laughs> เขาก็ไม่ปล่อยให้เราไปเป็นคนจรจัดดอกเขาก็มีบ้านพักคนชราให้อยู่ดีจ้ะถึงเราจะ ไม่ได้สะสม เงิน ไม่ได้สะสมเงินไว้ตอนทำงานเนาะเพราะว่าสมัยก่อนก็มีได้ล่ะคนที่แบบว่า เป็นแม่บ้านตลอดชีวิตน่ะสมัยก่อนนะมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้แทบไม่มีจ้ะเพราะว่าแต่ละคนเขาก็ ทำงานเหมือนกันทั้งผู้ชายผู้หญิงทำงานกันหมดเลยจ้ะ แล้วที่บอกว่าได้โดนหักภาษีไปแล้วเหลือ 24,000 นี่ก็คือ ได้ทำโออยู่วันนึงจ้ะได้ทำโอวันนึง9ชั่วโมงกว่าๆ9ชั่วโมงกับ15นาที ได้ชั่วโมงละ200เนาะมันก็เลยได้เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่ค่ากงค่ากะด้วยอะไรด้วย ได้ 24,100 แล้วเราเอาไปคูณ3จ้ะไปคูณเป็นเงินไทยเนาะมันจะได้คนไทยเราจะได้เข้าใจง่ายๆเอาไปคูณเป็นเงินไทยก็ได้ประมาณ 72,000 จ้ะ แล้วไม่ใช่ทุกคนจะได้ เยอะ แล้วไม่ใช่ทุกเดือนที่เองจะได้เยอะอย่างนี้เด้บางเดือนเองไม่ได้ทำโอเลยก็จะเหลืออยู่ประมาณ 21,000 นี่แหละจ้ะบางทีไม่ถึง 1,000 ด้วยซ้ำแต่ 21,000 คูณ 3 มันก็เป็น 63,000 บาทจ้ะเดือนละถ้าว่าไม่ได้ทำโอเลยน่ะก็จะเหลือประมาณเดือนละ 63,000 บาทก็คือ 21,000 โครเนอร์นั่นแหละจ้ะแต่ค่าใช้จ่ายมันก็เป็นเงินของบ้านเขาเนาะเราจะ มาคิดว่าอุ้ยได้เดือน เป็นแสนมันก็ไม่ใช่จ้ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็เป็นเงินโครน <laughs> เราก็เลยต้องนับเป็นเงินโครนก็เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนคนไทยเราได้เดือนละ 24,000 นั่นแหละจ้ะพอๆกันนั่นแหละค่าใช้จ่าย แต่ละเดือนมันก็เยอะคือกัน แล้วอันงานอื่นก็ไม่ได้ถามใครมากจะถามเพื่อนสาว เพื่อนสาวทำงานทำความสะอาดจ้ะทำความสะอาดที่โรงเรียน นางทำมา10 ปีคือกัน ถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่นางบอกว่าได้ เพื่อนสาวบอกว่าทำงานทำความสะอาดมา10 ปี ได้เงินเดือน ก่อนหักภาษี 26,900 จ้ะ พอหักภาษีแล้วหักภาษีออก 30% แล้วก็เหลือเดือนละ 19,000 จ้ะ ก็ทำวันละกี่ชั่วโมงเหรอเดี๋ยวเด้อ อันเริ่มงาน6 โมงเช้า เลิกงานบ่าย 2:30 อันนี้คืองานทำความสะอาดจ้ะแล้วก็ทำจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์เขาก็ได้หยุดแล้ววันที่อย่างก็ทำงานอยู่โรงเรียนเนาะวัน ที่โรงเรียนปิดเทอมอย่างเงี้ยเขาก็ได้หยุดคือนักเรียนเลยจ้ะ แต่ว่าเขาจะไม่มีวันพักร้อนให้ วันพักร้อนนี้ก็ได้กันค่อนข้างเยอะอยู่จ้ะได้ ปีละ30วันนู่นแล้ว นี่คือเมืองไทยบ้านเราดอกก็จะประมาณนี้จ้ะเงินเดือน รู้แค่2อาชีพเพราะว่าเจ้าของ ก็ทำงานผู้ช่วยพยาบาลเนาะ ก็เลยรู้เงินเดือนของผู้ช่วยพยาบาลก็รู้เงินเดือนเจ้าของนี่แหละจ้ะของคนอื่นก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะได้เยอะกว่าอันแล้วก็เงินเดือนของคนทำความสะอาดก็ของเพื่อนสาวแค่นี้แหละจ้ะ นอกนั้นก็ เขาก็คงไม่บอกอ่ะไม่ค่อยมีใครอยากบอกดอกจ้ะเขาไม่ค่อยบอกเงินเดือนกันหรอกแต่ถ้าเราอยากรู้จริงๆน่ะเราโทรไปหา มันเป็นออฟฟิศเป็นคน ดูแลเรื่องเงินเดือนของคนใน คอมมูน คือทั้งคอมมูนเลยเราอยากรู้ของใครแค่เรารู้ชื่อนามสกุลเนี่ยเราโทรไปหาเขาแล้วก็ถามเขาได้ว่าคนคนนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่เขาก็จะบอกเรามา ตรงๆแหละเขาก็ไม่ปิดดอก แต่ว่าเราก็ไม่อยากเป็นละลาบละล้วงของเขาเนาะ <laughs> เขาจะได้เท่าไหร่ก็เรื่องของเขาไหม จะเขาทำมากี่ปีแล้วนะจะเขาบรรจุมากี่ปีแล้วตอนทำเป็นอันพาร์ทไทม์มันก็ เขาจ่ายเป็นชั่วโมงละจ้ะ พอบรรจุแล้วมันก็ได้เป็นเงินเดือนเราจะทำ กี่วันก็ มันก็ได้เป็นเงินเดือนเลย นอกจากว่าไปทำโอเขาถึงจะให้เป็นชั่วโมงละ แล้วก็ค่าล่วงเวลาค่ากะเอ้ย <laughs> ทำโอก็ค่าล่วงเวลาเดียวกันเนาะ อย่างค่ากะนะมันก็เป็นชั่วโมงละจ้ะมันก็ได้เพิ่มมาย้อนอันนั่นแหละที่อ้อมได้เยอะก็ย้อนอย่างนั้นแหละจ้ะ อันถ้าว่าไม่ได้ค่ากะนี่ก็คือจะได้น้อยขนาดได้ค่ากะด้วยก็ยังเหลือเดือนละ 20,000 20,000 แทบไม่ถึง 1,000 ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะอยู่จ้ะอย่างค่าบ้านก็เป็นหมื่น อันงวดรถก็ 5,000 อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีรายจ่ายเยอะคือกัน อันนี้ก็เกี่ยวกับเงินเดือนที่ประเทศสวีเดนจ้ะประเทศอื่นเราก็ไม่ค่อยรู้กับเขาสักเท่าไหร่ ประมาณนี้จ้ะให้ชมภาพวิวไปด้วยแล้วก็มาเล่าเรื่องเงินเดือนที่สวีเดนให้ฟังด้วย ขอบคุณมากๆจ้าที่รับชมแล้วก็กดไลค์กดติดตามมา รับฟังกันจนจบ ขอบคุณหลายๆจ้าเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า